สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News พิธาบุกใต้ รับฟังปัญหาท่องเที่ยว อัดประยุทธ์กลัวเสียหน้า มัดมือชกเปิดประเทศ ที่จังหวัดกระบี่ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และนายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรค รวมทั้งนายประเสริฐพงษ์ ศรนุวัตร์ สสบัญชีรายชื่อ ร่วมประชุมรับฟังปัญหา และข้อกังวลจากตัวแทนภาคธุรกิจการท่องเที่ยว เกษตรกร และประชาชนทั่วไป ถึงความกังวลเกี่ยวกับการเปิดประเทศ โดยนายพิธากล่าวว่า รัฐบาลมีหน้าที่บริหารประเทศ จึงควรเป็นผู้ที่มีความคิด มีวิสัยทัศน์ เข้าใจถึงความเดือดเนื้อร้อนใจของประชาชน ที่เป็นเจ้าของประเทศ วิกฤตโควิดทำให้เราเห็นได้ชัด ระหว่างรัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์ และรัฐบาลที่ไม่มีวิสัยทัศน์ รัฐบาลที่ถือประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง และรัฐบาลที่ถือประโยชน์ของนายทุน ขุนศึก ศักดินาเป็นที่ตั้ง หากเรามีรัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์ ตอนเราเปิดแซนด์บ็อกซ์ เราจะได้ทดลองรูปแบบวิธีการป้องกัน และอยู่ร่วมกับโควิดในรูปแบบต่างๆ เพราะตอนนี้วิธีการตรวจโควิดไม่ได้มีแค่การตรวจแบบ พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค เพียงอย่างเดียวอีกแล้ว ยังมีวิธีการตรวจด้วยลมหายใจ อย่างที่รัฐบาลสิงคโปร์ใช้อยู่ตอนนี้ หรือการตรวจด้วยน้ำลายอย่างเช่นตอนที่รัฐบาลญี่ปุ่นจัดโตเกียวโอลิมปิก หากเราใช้วิธีการตรวจด้วยน้ำลาย โรงแรมที่มี ห้า ชั้น มีคนพักอยู่ หนึ่งร้อย คน อาจจะใช้วิธีการตรวจด้วยน้ำลายแบบกลุ่ม หรือ Pool Saliva COVID Test คือการนำน้ำลายของคนทั้งชั้นมารวมกัน เพื่อตรวจเพียงครั้งเดียว แล้วชั้นไหนที่พบว่ามีคนติดโควิด เราก็ทำการตรวจด้วย เอ ที เค หรือ พี ซี อาร์ แยกเฉพาะชั้นนั้นอย่างละเอียดอีกที ถ้าทำได้อย่างนี้ เราก็ไม่ต้องตรวจ หนึ่งร้อย ครั้ง แต่ตรวจเบื้องต้นเพียงแค่ ห้า ครั้งเท่านั้น ประหยัดทั้งเวลาและงบประมาณไปได้อีกมาก ส่วนการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ผ่านมาถึงจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ เราไม่ได้ทดลองอะไรเลย เป็นการเปิดแซนด์บ็อกซ์ที่ไร้วิสัยทัศน์ เป็นการเปิดแซนด์บ็อกซ์แบบตามยถากรรม พรรคก้าวไกลยืนยันว่าเราต้องเปิดประเทศ แต่คำถามคือเราพร้อมแล้วหรือยัง การที่พลเอกประยุทธ์กำลังมัดมือชกคนทั้งประเทศ เพียงเพราะตนเองไม่อยากผิดคำพูด ที่ตอนแรกพูดว่าจะฉีดให้ได้ ห้าสิบ ล้านโดสก่อนเปิดประเทศ แต่สุดท้ายก็ฉีดไม่ถึง อย่างจังหวัดกระบี่มีผู้ได้รับวัคซีนเข็มแรกเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเข็มสองเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นนี้คือเราพร้อมแล้วจริงๆใช่หรือไม่ ที่น่าเป็นห่วงไปมากกว่านั้น คือในขณะที่พลเอกประยุทธ์กำลังสั่งเปิดประเทศ กระบี่ที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยว แต่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อยกระดับการแพทย์ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโควิด เพียง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ารัฐบาลเอางบไปไหน ไปอุ้มใคร แต่ที่เห็นได้ชัดๆตอนนี้ คือไม่ใช่ประชาชนแน่ๆ นายพิธากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ